สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สบายดี
คือแต่งตัวเป็นผู้ชาย
โอ้ยสุด
กันหูดังมันเด้
ดูต่างเบิดแล้ว
อืม สร้างสุด
เอาสิอุบมันได้ดู
อีจ่อยมันไปไสบ่เดี๋ยวนี้บ่
เอามันเหยียบดู
โอ้ยอย่าเพิ่งอะไร
อีจ่อยอยู่ในเฮือนน่ะนะห้องกับบ่ปาก
โอ๊ยปวดหัวเลย
จะสองเดือน
อ้าว มันเป็นหยังอีกล่ะสู
ตายจ้ะ
สบายดีป่ะลุงย้อยย้อยสบายดีป่ะลุงลุง
แต่
ย้อยย้อย
โอ๊ย สูทหั้นนะ โอ๊ย
สบายดีป่ะลุ
นางก็แล้วแต่อารมณ์ของนางได้นาง
โอ๊ย
ง
จ่อย
หือ โอ๊ย
บ่อยากอยู่ซื่อเออก็ไม่อีหยังเนาะ
พี่ไอ้ เจ้าก็ไปเจ้าก็ไปหามัน
บ่มันเกิดก่อนบักหวาดบ่นี่
นี่ก็จะไปซื้อน้ำลัง
น้ำลัง
เออ สมพอ
อ้าวไอ้เหี้ย
วัดก่อนจ่อยวัดก่อนเป็นเดือน
อ้าวเอาไปของปะวะ
เจ็ดพันเถอะ
เอาพัน
เบิดกลับมาหาพัน ให้กูถามกินได้ไหมมันสิไปเดียวกันเบิด
ไอรีน้อย ซุ่มแซวหยังกันบ่ สิซุ่มแซวหยังกัน
ได้ได้แล้ว
กูเกินคาดหมายกูคิดว่ามันสิฮอดเก้าพันเลยผาเก้า
มีน้อยเดียวเท่านี้นะวะ
เอามันเหยียบดูยังวะ
เออเออมีอยู่
สองตีนผู้หญิงอุ๊
อืมเอาโอเค
สองโอ้ยสองตีนน่ะอีแคทนี่มีแต่สองตีนนี่
แล้วจะได้บัด บันทึกบ่
ก็คนจะได้ผู้หญิงเขาก็ว่าเอาแล้ว
บ่แล้ว
อาลีบัว
บ่อันนั้นน่ะบันทึกแล้วบ่
มันเหยียบห้องมีแต่สองตีน
แคทตกลงแล้วผู้ชายบ่ลูกมึงน่ะ
อ้าว
เดือนนี้บ่สิได้หรือเดือนใด
สวัสดีพี่น้อง เดือนสิออกมา
ถ้าเจ้าตัดเบิดตัวนี้
คุณ
อืม
เจ้าอันบ่ได้อันนั้น
มื้อนี้ก็
มีแต่
ตีน
วันที่เช้า
บันทึก
คือบวมเลยจ้ะ
ปลายเลยดิ
จักโล บ่ตัดแต่ซำนั้นแหล้วน่ะเฮ็ดได้อะ
มีแต่บันทึกรถตัดออก
มีแต่สองตีน
เอ้า
เอาไอ้วาดพุ่น
เมือง
เอา
เมืองสองคอนก็พู้นแหล้ว
เหยียบ
โรงหมอเมืองสองคอน
อยู่บ้านนั้นดาวบ่
ไปคลอดพู้น
แล้วแต่
หรือไส
เมืองใดเราไปได้เบิด
อืม ก็นั่นแหละ
แต่ว่าทางว่าใกล้หรือบ่ใกล้หรือไกลนั่นน่ะ
หือ
อืม
ไปไปปักช่องนี่แหละมันจังใกล้เมืองเสียผู้ทองมันใกล้
มันไกลหั้นแหละ
อืม
เมืองเราน่ะไกลได๋
เปิดสีห้อ
ทางทางก็ยาก
มาต่อมัน
เมืองเฮา
ก็บ่ยากดอก มันหั้ก
อะไรให้น้องกินน้ำอีก
ทางมันง่ายแล้ว
ยากเลยยากในเด้อยากเอาแต่บ้านเขานี่
ยากอยู่ยากยากออกจากบ้านเราบัด
เออ
ไปหอดเทือนฮีนแล้วก็เออ
ฮอดเหินหินก็ขายแน่
เออก็ไคอยู่
หากอันทราบผู้เขาอาศัยบริการนั้นเมืองเฮา
เอาเลย
บริการนั้นบ่แม่นบริการอันนั้นเนาะแซ่บบ่
อืม
แล้วไปซื้อมีดมาให้แม่ด้วยแม่สิปาด
บอยนี่นะเจ้า
มันก็
เพราะว่า
อยากได้หมดตะเว้นนี่นะนี่
ปาดซอยกันเนาะ
เอามากินสู ยามตะวันน่ะ
บ่ได้อะตัวหับตัวที่ไปตำเอง แต่ก็มาย่ำซอยกุ้งว่ามันสิได้กินอยู่นี่
หนูน้อย
เอาได้หมดตะเว้น
ดับดับ
ไปให้ลุง
น้ำมัน
มาหยัง
ฮิปนะ
ดับเกลือ
เรือ
เอามาในตะเวนให้ลุง
ขามเปียก
โอ้อะไรตีไก่มาให้ก่อน
กินหยังอีกแล้วบ่
อ้าวมันก็หยาดเอามีดมาเลยนะ
ชาไผ โอวัลตินไผ
โอนตินขอย
สากค่ะ
ไอริน
จังแหละจะไปสาแค่ในห้องน้ำนี่นะ
ต๊ะเอ๋ ต๊ะเอ๋
โอ้ยเขาไปสากในอยู่มาหาสาก
จ๊ะเอ๋ นางงาม
อารมณ์บดเจ้าไว้เล่นนี่บ่ยิ้ม
อืม
กลุ่มจะขาดเลยพี่น้องเอ้ย
อ่าตัวแคท
อืม
เวิร์นกูนนะนะมึงดู เมนูอะ
เมื่อวานเรามาลงตลาด
ให้กับลงมาที่
บันดงหลงน้อย
มีหอยแมงภู่อยู่นะ
ฮะ
มีแต่กุ้งว่ะเอาใส่ตาม
เฮาหักบ่ได้ไปเมื่อวาน
อยากกินหอยแมงภู่ เอ้า หาวแล้ว
แล้วบัดนี้เปิดได้แล้ว
มาหน่อย
เอ้ยอยากนอนตรงนี้
ได้แล้ว
เออได้
ตรงนี้ผู้เห็ด
เอา
แล้วบัดนี้
แต่เฮานะไอ้
อ๋อ หั้นแหละ อืมแล้วก็เปิด
เบิ่งผู้ อันเจ้าซื้อแต่ต่อแต่แตนให้แม่มันกินนะเจ้าเบิ่ง
ปุ๊บมาเด้
ร่างไข่ก็มีนะ
ผู้
อิหยังจะแต่ต่อ
เจ้าเบิ่งผู้
ว่าแค่
แต่แต่
ฮะ
ปุ๊กอะไรมานะ
ผู้
ป้าจะได้ปุ๊ก
เจ้า
อ่ะ
ซื้อแต่ต่อแต่แตนมาสู่แม่มันกิน
ใบป่า
เมื่อใบกันเด้อ
ตำใส่มะเขือนำเด้อ
เมื่อใบกัน
ใบหยังบัดนี้
หัวใครไปใช่
ใบพันหรือใบ
แก๊ส
อื
ใบพันหรือใบเมือง
ม แดดอะไรพี่น้องเอ้ย
แก๊สสว่างที่อะไรเนาะ
ยังบ่ถึงโอ้ยยังบ่ตายเลย
พี่น้องมื้อนี้ยังบ่ได้ไปไสอยู่พี่น้องเอ้ย ยังเออุ่นเออุ่นกันอยู่ นาก็บ่ได้ดำ ฝนก็บ่ตก
สำบายนอนเลย
โอ้ย จะแม่นซาด
บัดดำแล้วก็ดำพร้อมกันได้บัดนี้หยัวหยัวได้บัดลุงแหลมใช่ร้อย
อีร้อยนะก็มันสิอารมณ์บ่ดีนะตื่นนอนมามันบ่ทันได้กินนม
เมื่อเอาใบ
ดำพร้อมกันก็เออ
เมื่อเอาพลังใบ
ถูกช่วงกูดำก็ครึ้มยังไคได้ ไปแดดมื้อนี้กูก็บ่ไหวดอกเด้อ อืม
คือตัวหอดำ
ป้าตัวแคท เรียกแต่ผ้าพ้น
ตัวหอดำน่ะแดดแดด
เดี๋ยวนะ
แดดโพดแดดโพ
หนังก็ต้องไปเยี่ยมนะ
มันไม่สิไปเอาหน้า
บางไส้ก็อยากทุเรียนเด้
ทุเรียนนี่บ่แม่นบ่มันลดราคาได้เด่น
ไปใส่ เอามาเอามาล้าง
ได้หลายเลย
มันหนักมาลอยเนาะพ่อมันจะบุคคลบุตกเลยสู้นี่
ข้อยก็สิไปหา
อือ
นี่
อืม
เอาตั้งเกียร์อยู่
บ่แม่นเสี่ยว
เฮ้ย
<chuckles>
มาแค่นี้
บ่เกี่ยวกับ
อีห่าวมึงเอ้ย เอามาถอดไวๆในน้ำนะ
มึงก็ปาดให้มันคุ้งในมันแน่ กูว่าสิเอาในอ่ะ
สั่ง
อันแล้วมันเปิดได้แต่ว่า
ให้เอาในปาดให้มันคุ้งแน่
หันแค่
อ่านโฆษณามันได้
มันสิฆ่ายังจะสิขันบ่ไล่
อ้าวมันเปิดได้แต่มันขันโฆษณา
ร้อยโทรให้ใครเก็บมา
มันบ่ฮอดแปดนาทีบ่
สงสัยโอ้ฮะ
มาใครมีโทรศัพท์อยู่
กูนะว่ากับไอ้เสี่ยวกูนะแม่
คลิปเฮาสิบนาทีอยู่
คันกูมานนะเฮ้ยว่ะ
ได้
คำบอกกำกูในเด้อบอกเสี่ยว
บ่
อ้าวมันบ่ได้เลย
เวลาไปหาหมอนะแปะ
มาใครถือโทรศัพท์อยู่
ถือ
เปิด
หาแม่เก็บ
พากูไป
ได้แล้ว
มากันเ
แน่ว่ะ
อันนี้นะแต่ว่าบัดแล้วบ่ขันโฆษณาบ่ได้
ชื่อขึ้นมาเนี่ย ในคันน้องนะ
สูไผซื้อในตะเวนมัน ทงนี้มาน่ะ
เสี่ยวเวลาตรวจเลือดออกมากรุ๊ปเดียวกันเห็นอะไรเนาะ
ลุงแหละ มันไอแงะอยู่เลย
เบิ่งดูน่ะ กระโพดกระโพดมันขัวจนไหม้
ซื้อในเฮือนนางบุ
อืม
โอ้
ขัวโพดขัวโพจนไหม้
โปดโปดหน่อย
ไม่ใช่ก็
กูสิ
อยู่
แสดงว่ามันกรอบ
ในเหรียญ
การมังมี่เนี่ยบ่เอาน้ำค่ะ
เก็บมะเขือ
เอาโอมาตักนำติหนู
เก็บมะเขือน้องนั่น
นะมันก็เป็นแบบนี้
เจาะพัน
เด้นะเอาจอกนั่น
น้ำน้องน้ำน้องจะได้บัว
นั่นหนู
น้องแม่ใช่ไหม
อืม
แย่ทางเนื้อนั่น
น้องเฮานั่นในทางอันในทางหมอมันเคยมีนั่น
มันก็ไผ่
ตำมันนี่นะใส่มดแดงเนาะ
นี่ไปสาม
อยากกินตำหมักต้องอีกเด้
ไว้เด้อ
อ๋อในบ้านมันมีคน
แม่ที่น่า
บ้านข้างยังบอกคายแล้วอ่ะ
มันยังพัน
ยังบ่ขาย
ข้างแบบว่า
มันบ่กิน เมื่อน่ะแซ่บแล้วมันหักสม
กระปู
เมื่อละแซ่บอยู่กูหากูเมีย
อืม เขาเห็ดบอกเป็นมาเลยสม
นี่มันเป็นแบบนี้
แซ่บไม่ใช่เด็กตำ
เดี๋ยวบ้านอาจารย์ได้กระปู
เอาโลดตุ๊บโลด
แกนอนแล้วฝากซื้อ
พอดีเขาอืมพอดีเป็นกระแสอีก
พอดีเขาสาบบ้านน้องเตะ
อืม
ขนาดเห็นบอลยังว่า ร่างยา ลูก ว่าเลยโอ้ยระดับเคยมีคุกว่ะ
อะไร
มันหอดบ่ออกซะ
น่าจะขึ้นมาขี่
ที่นอนบอลหรอว่า
ว่า
จะออนมันมัน ตาบันโอยละ มันอยู่ใกล้ที่เราเขียนหัวใคร
ตาอยู่บ้านอันนั้น มันอันไปมันพัดมันหัวมัน
อันนั้น ซุยแต่ว่าน้ำซุยแต่ว่า
หวย
จะหวยยัง
วิ่ง
แค่นี้ไม่เรียนแค่ทุกที่นะ
พี่น้องลานสาวนะเบิ่งจังซี่นะผู้ชายคักๆเนาะหาเมียให้มันเนาะคะแนวนี่
จะเมียนี่จะผัว
อืม
ไปสิเอามือหาดิ
หาโลดหามากับหนูไม่เอาค่ะ
เอา
จะได้ว่าเอาทางผู้หญิงเอาทางผู้ชาย
แค่ทุกมามึงเป็นไก่มาฝาก
ไม่หนูไม่ชอบ
หุ่นมึงน่ะสมควรมีเมียมีลูกแล้ว
แซ่บอะไรได้เขาเคยซื้อมา
อยู่ไปอยู่สิมาหาย
โพดโพ
เอาเมีย
หุ่นหนูเนี่ยนะ
อืม
โอ้ยหุ่นเนี่ยเป็นผู้หญิงกระดอยปะฮะอันนี้ใช่เสือแล้วเป็นคือมันใหญ่นั่นหุ่นหนูน้อยๆหุ่นยังไง
อืม
ใช่เสือเลยคือใหญ่เลย
กูระว่าผู้ชายทั้งแท่ง
จริง
อืมอืมบ่แม่นบ่ซ่าอืม
ผู้ชายแต่ร่างกายแต่จิตใจยังเป็นผู้หญิงค่ะ
อืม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 
โอ้ยแม่
อืม
บ่มีบ่ใคร
ไปหายังก่อน
หมดเพื่อนไหมเนาะเพื่อใครแม่สอน
ก็คืนอันในสวนนี่เดี๋ยวบ่มีบ่
เก็บ ไปเก็บมา
มีบ่
แม่มันเคยยกจะความมาภาษาอังกฤษ
แต่เก่ามีหมานี่ได้นี่
ไปเบิ่ง
มันจะเป็นบาดมัน
มันมันลาย
อือ
ต้องใส่มาคือคืนเด้อ
แล้ว บ่ได้จงเมียนลายนะจง
หมากพริกอันแม่บ่าวลุงมาปลูกไว้ให้นั่นรักษาไว้ดีดีแหน่ ปิดตายเลยสวนน่ะ
กินเขา
มีตายน่ะหมายถึง
เวลาที่เข้ากัน
อ้าวหันยังหึงอะมันสิได้ยิกอย่างอื่น
บ่ที่มันสิหายเอาหน้าที่โนเลย
กูย้านแต่มันบ่ฮอดสิบปีนะว่าเอ้ย อืม
ร้อยร้อยจะปีเสียผัว
ตะไคร้ดำนาแล้ว
บ่ร้อย อีร้อยสิบสามสิหาผัว
ได้แต่ว่า ดำอยู่ใช่อยู่
อ
โอ้
นาโคก
ไทย
ี ไผ
แต่ว่า
เขาเจ้าดำแล้ว
ว้าว
แค่นั้นเขาดำแล้วบ่
หมู่
อ่ะแล้วเขาบ่เอาน้ำมาแต่ไหน
สิตำหมากกล้วยพี่น้องเอ้ย
มากล้วยบอล
หมากกล้วยธรรมดาบ่
เขาเอาน้ำเอาน้ำมาแต่ไหน
มากล้วยตารานี่แต่ว่ามากล้วยเหี่ยว
อ๋อ
ถ้าดำน้ำพ้นได้
ตานี่ยังสุขสบายน้อยสบายดีแท้
เขาจกเขาจกน้ำกาก่อนบ่
มากล้วยมากล้วยหลอ
อาดดีๆเด้ออีหนูสวนน่ะ อย่าให้งัวเข้าไปได้
ตามกล้วยปีละเครือ
ตายเลย
เบิดเครือหนึ่งได้นี่นะ
จักอยากกินหยังเนาะ
เจ้าก็จูพายแล้วนะ
อื้อ
เครือเท่าใดปะวะ
อยากกินเบิดทุกอย่างเลย
เจ้าก็จูพายบ่
ไปเอาซื่อ
ตอนนี้น่ะ
บ่ได้เอามา ๆมันบ่ตื่นน้ำมันใหญ่
อยู่ไส
เอาก็เอาก็หยุดเมื่อวาน
พัน
อืม
มันบ่ตื่นแล้วเราบ่เอาเงิน
อืม มันน้อยโพดเลาว่ะ
เออเพิ่นกล้าไปมื้อนี้เด้
ไม่ใหญ่แล้วห่วยเรากิน
เพิ่นลกกล้าเมื่อวานนี่บ่
กับป่นกับเจียว อืมๆหน่วยน้อยๆนี่กินกับป่นแซ่บ
ดำน้ำหรือดำยุก
แม่เรามากินนะ
ป่นหยังสูป่นปลาทูนะ
ป่นยังก็แซ่บเบิด
ว่ากูเบิดแรงแล้ว
โอ้ยได้กินป่นปลาทะเลก็ดีแล้วเนาะ
ปิ้งป่นเอาไอ้ปลาทูนะ ปิ้งแล้วตำป่นแห้งมาแซ่บ
ไอริน ไอริน
ก็ตอนนั้นดำน้ำมันคือบนลมแบบนี้เนาะ
อืม
อีกระทอก
เป็นตะหน่ายอหลี โอ้ลงไปโลกาจนว่า
ตกลงมันสิตำมันนะหรือตำมันมะเขือซะเอื้อยเก็บใหม่เลย
เอามือเขาซะเอื้อยซะจอยไปนี่ก็เต็กแดดปิ้งเปี้ยง
ก็หน่อยหน่อย
สาวเอื้อยน่ะไปทางใดก็มี เอฟ ซี เด้อซุมื้อนี้นะ
เออ
เอฟ ซี ขอถ่ายรูปสนั่น
เอฟ ซี นะ เอฟ ซี บ่แม่น เอฟ ซี จาก YouTube นะครับพี่น้องเอฟ
แม่น บ่ได้เอฟ
ซีจาก
ซี อันนั้นโลกออนไลน์เด้อ
แอลค่ะ
อืม
เออ เอฟ ซี แอล
อ่า
เขาสนใจแอวนาง ข้าวหมักมันเอวดี
เอฟ ซี อยู่นอกอันโลกออนไลน์ได้
อืม
อืม
เพื่อนก็สิเข้าใจว่า เอฟ ซี จาก YouTube ไม่ใช่นะคะ
อืม
ดื้อแล้วลูกเอ้ย
กูบอกว่าเวลามี เอฟ ซี มาอันขอถ่ายรูปน่ะโปรโมตช่องไปเลย
โอ๊ย
โอ๊ย อีเหน่ามึงเอ้ย มัวแต่แอ็กถ่ายห่า
เนาะ เอาก็ว่าอยู่แล้วเขาขอทานคือโมดแล้วเนาะ
บอกว่าอืม ติดตามช่อง YouTube ให้เอื้อยแหน่เด้อว่าแนวนี้
ติดตามด้วยนะ
อืม
ช่องสาวเอื้อย
เอามาโทรศัพท์นะคันกดบ่เป็นก็บ่
ช่อง YouTube นั่นว่าแนวนี้เอาโทรศัพท์มาเด้เอื้อยสิกดติดตามให้
<laughs> กดเอา พิมพ์ชื่อก่อน
ก็นำมันเข้าไปโลด โอ๊ย
เห็นบ่
อีเหน่ามึงเอ้ย
คันว่าเขากดบ่เป็นก็เอามาโทรศัพท์เอื้อยสิเฮ็ดให้บ่ ครับ อย่ามากดติ๊กเข้าไป
อิหยังอยู่ในตีน
แซ่บแน่นอนพี่น้อง
เลย
อีหยังบาดนี้
มึงดู
ห้องน้ำบ่สูอืม
เอาลากันไป
อืม
โปดโพลาย
อีลอย ภาพนี่คุ้นๆเด้อ กูคุ้นมากเลย
นางนี่อันนางหนึ่งบ่ลงมา
<coughs>
แล้วแต่อารมณ์มัน
อีจ่อยมันเป็นหยังอีกเนาะ
ลางเทื่อเอิ้นมันก็บ่ออก
ห้องจ้อยจ้อยกับบ่คัน
เราเบิด
อืม
เว้ย
ผู้แม่ว่ามันบ่ได้ไปใช้ดอกมันอยู่ในหันเราอะห้อง
ถ่ายรูป
อีเอ้ย บอกอีจอยด้วยว่ากินน้ำต้มมาได้นี่กูอยากมันไหวโพด
จ้อยไปลงไปกินนั่นตำกล้วยก็เซย
แม่นบ่อยาก
อืม
เนี่ยนางบ่มัก
มันเป็นหยังอีกแล้ววะ หือ
กับพี่
นางสิกลับเพศอีกแล้วบ่
ประจำเดือนนางสิมานางเลยงุนงิด
<laughs> อีเวนมึงเอ้ยเนาะ <laughs> เมื่อวานนี่ใส่สูทสีเขียวแล้วมันเป็น เหตุให้มันเป็นผู้ชายเลยบ่